สูงได้เบี้ยน้อยจบไปแล้ว เอาเบี้ยน้อยเพิ่มสุขภาพก็มาแล้ว อยากเห็นเงินเก็บทั้งวัยเด็กวัยตัวเองก็มาแล้ว แต่ตอนนี้ครับอยากเกษียณสำราญ auto withdrawal มันจะมีกลไกใดจะดีเท่าไปกว่าสินค้าตัวนี้นั่นก็คือ Infinite Wealth Infinity Product ครับ เดี๋ยวขอมอบเวทีนี้กลับให้กับ mentor อนนท์ครับ
ขอบคุณครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะ เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้สมองบวมแล้วนะครับ mentor ด้านหลังก็สมองบวมเช่นเดียวกัน พวกเราเองก็น่าจะไม่แพ้กันนะครับ พวกเราต้องช่วยกันทำมาหากินอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็จะได้ทานอาหารเย็นของวันนี้กันแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เราได้ เรียนรู้นะครับในส่วนของ Products นะครับแล้วก็รวมถึง Sales Idea ต่างๆ ที่เราได้เรียนรู้จาก mentor ท่านแรกมานะครับ ก็คือพี่โอถูกไหมครับ ก็คือแบบประกันอะไรนะครับ พี่โอแบบประกันอะไรเอ่ย อิสระ plus ก็คือจ่ายเบี้ยต่ำๆเน้นทุนสูงๆถูกไหมครับ อย่างเช่นว่าเราอยากได้ทุน 1 ล้านบาท เราสามารถจ่ายเบี้ยประกันเพียงแค่เท่าไหร่ครับ 12,000 บาท ก็สามารถได้ทุนประกันแบบสูงๆแต่จ่ายเบี้ยต่ำได้แล้วใช่ไหมครับ อันต่อมานะครับก็คือพี่ต่ายสอนเรื่องอะไรครับ long term health care ก็คือหมายความว่าวันนี้เนี่ยจ่ายค่าเบี้ยแบบ flat rate นะครับแล้วก็รวมถึงว่าเป็นการที่นำเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนในกองทุนรวมได้ด้วย แล้วก็อาจจะไม่ต้องจ่ายประกันสุขภาพในตอนแก่ๆแล้วประมาณนี้เอาง่ายๆนะครับ แล้วก็ยังมีความคุ้มครองอยู่ แล้วก็เมื่อกี้นี้คือ Mentor B พูดเกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับของ Well Max นะครับ Well Max ก็คือหมายความว่าเป็นแบบประกันที่ออกแบบมาให้เราเนี่ยจ่ายค่าเบี้ยกี่ปีครับ 20 ปีใช่ไหมครับ แล้วจ่ายไปเรื่อยๆเลย ก็คือเป็นการวางแผนการเงินระยะยาวจริงๆนะครับ แล้วตอนที่เราอายุ จ่ายค่าเบี้ยครบ 20 ปีแล้วเนี่ยเราจะได้อีกโบนัส power up อีก 150% ของเบี้ยปีแรกที่ชำระค่าเบี้ยเข้ามา จ่าย 1 ล้านได้1,500,000 บาทแบบนี้ใช่ไหมครับ ทั้งหมดที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นทั้งก็คือกองทุนที่เราเลือกในพอร์ตของเราเนี่ยก็เป็นกองทุนทั้งในประเทศด้วย ต่างประเทศด้วย หรือต่างประเทศหมดเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นธรรมดามากๆนะครับ ที่ AIA มีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่แบบประกันแบบสุดท้ายนะครับ ที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ ชื่อว่าแบบประกัน AIA Infinite Wealth Prestige นะครับ ซึ่งแบบประกันก็คือต้องบอกตรงนี้ครับว่าเป็นแบบประกันที่ ทุนเริ่มต้นเมื่อกี้ที่เราพูดกันมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ อาจจะทุนเริ่มต้น 1 ล้าน ทุนเริ่มต้น 360,000หรือทุนเริ่มต้นเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้เราจะมาพูดถึงโครงการสินทรัพย์สูงที่ทุนเริ่มต้นที่ 15 ล้านบาท โอ้โหนะครับ ทุนเริ่มต้น 15 ล้านบาทนี้นะครับ ที่สำคัญสุดๆเลยนะครับ เราแต่ว่าขออนุญาตนะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึง Product Feature นะครับ เรามารู้ก่อนว่าเอ้ยเราทำไมเราต้องมีทุนเริ่มต้น 15 ล้านบาท แล้วก็ AIA มีความแข็งแกร่งยังไงบ้างนะครับ ต้องบอกว่า AIA มีนะครับ มีคือเขาเรียกว่า AIA Group ทั่วโลกของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่ประเทศนะครับ ใครบอกว่า100ประเทศ คืออานนท์กำลังจะกรี๊ดนะครับ เมื่อกี้บอกว่ามี100ประเทศนะครับ AIA Group ทั่วโลกของเรามีทั้งหมด 18 นี่คือคำตอบอยู่ข้างหน้าของเรานะครับ มีทั้งหมด 18 ประเทศทั่วโลกนะครับ อยากถามพวกเราว่าพวกเราคิดว่าบริษัทที่มีความแข็งแกร่งระดับที่ว่ามีทั้งหมดดำเนินงานทั้งหมด 18 ประเทศทั่วโลกเนี่ยนะครับ ทุกคนว่าเป็นบริษัทที่แข็งแกร่งจริงๆไหม เออจริงถูกไหมครับ แล้ว AIA รวยไหมถามจริง รวยอ่ะต้องบอกว่าคือ AIA รวย คือจะบอกว่าอย่างนี้ครับ เมื่อ AIA รวยแล้วก็มีเงินระดับหนึ่ง ถามว่า bargaining power คือหรือว่าเขาเรียกว่าอำนาจในการต่อรองกับ partner เยอะไหมครับ อันนี้คือพูดง่ายๆ ภาษาง่ายๆ ที่แบบว่าไม่ได้อิงตามสไลด์เลยนะ คือเอาง่ายๆว่าคือเราอะรวย อุ๊ย เราเป็นบริษัทที่รวยมาก เราทำงานภายใต้บริษัทที่รวย เพราะเรามี AIA Group เนี่ย 18 ประเทศทั่วโลกแล้วถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ย AIA เลยบอกว่า เฮ้ย ฉันน่ะมี คือเนื่องจากว่าคือฉันน่ะรวยเยอะ และฉันก็มีลูกค้ารวยๆในมือเยอะมากเลย แต่ในอดีตเนี่ยต้องบอกงี้ครับว่า คือเวลาที่เราออกแบบ Product Unit Link มาใช่ไหมครับ เงินที่เอาไปลงทุนในกองทุนรวมเนี่ย เราก็จะต้องใช้ AIA Invest Pro หรือทำงานภายใต้กองทุนที่ลูกค้าเลือก ซึ่งมันอาจจะต้องบอกว่า performance ก็คือดีอยู่แล้ว แต่อาจจะแบบไม่ดีแบบปื๊ดป๊าดประมาณนี้ครับ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะมีกองทุนบางกองที่เป็น private fund ของเราครับ ที่รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นกองที่ดีจริง ๆ และเป็นกองที่คนรวยชอบนะครับ เพราะว่าที่บอกว่าคนรวยชอบว่าทุนประกันขั้นต่ำมัน 15 ล้านบาทแล้วใช่ไหมครับ ค่าเบี้ยจึงต้องสูงพอสมควร ดังนั้นคือ AIA ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะหา partner ที่มาทำแบบกองทุนสำหรับลูกค้ากลุ่มนี้โดยเฉพาะเลย เราก็เลยไปติดต่อครับเอาง่ายๆก็คือเราก็เลยไปติดต่อ 4 บลจนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น BlackRock นะครับ Wellington Management นะครับ Baillie Gifford แล้วก็ Capital Group นะครับ 4 บลจนี้เนี่ยมาเพื่อออกแบบนะครับ คือเอาง่ายๆว่าเรานะครับก็คือ AIA เราไปติดต่อ 4 บลจนี้นะครับ เราไปติดต่อ 4 บลจนี้นะครับ ให้เขาเนี่ยช่วยกันออกแบบกองทุนรวมให้เราหน่อย เพราะเราบอกว่าเราอะเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงทางการเงิน และในขณะเดียวกันเองเนี่ยบริษัท AIA เองนะครับก็มีลูกค้าที่มีความมั่นคงทางการเงินสูงมากๆเช่นเดียวกัน แต่เขาไม่รู้เลยว่าเขาจะเอาเงินไปให้ BlackRock บริหารยังไง เขาไม่รู้เลยว่าคือเขาจะเอาเงินไปให้ Capital Group บริหารเงินยังไงได้ถูกไหมครับ ดังนั้นคือเขาจะใช้เราเป็น window ในการที่เราเนี่ยจะสามารถเป็นสะพานเชื่อมให้เขานะครับสามารถไปลงทุนในกองทุนรวมระดับโลกแบบนี้ได้ ทีนี้ 4 บลจนี้ก็เลยประมาณว่าอุ้ยเนี่ย BlackRock ก็เลยบอกว่าโอเค เราเข้าใจว่าคุณมีลูกค้ากลุ่มสินทรัพย์สูงแบบนี้เยอะๆ จะต้องบอกว่าคือไม่เพียงแต่เป็น ultra ไม่เพียงแต่เป็นhigh net worth นะครับ ultra high net worth หรือว่า low tier mid tier high tier ของ high net worth ของประเทศไทยเรามีเยอะมากๆ ดังนั้นคือ 4 บลจเนี่ยครับร่วมมือกับ AIA ก็เลยจัดตั้งกองทุนรวมขึ้นมาทั้งหมด 3 กอง 3 กองนี้นะครับต้องบอกว่าเป็น 3 กองที่เป็นกองทุนต่างประเทศทั้งหมด ไม่มีในไทยเลย เป็นกองทุนรวมที่เป็นกองทุนในต่างประเทศทั้งหมด ย้ำว่าคือต่างประเทศทั้งหมดนะครับ ไม่มีกองทุนไทยเลยนะครับ มีทั้งหมด 3 กอง งงไหมครับ 4 4ก็คือเอาง่ายๆคือมี partner หมด 5 คนในตอนนี้ เอาง่ายๆก็คือมี AIA บวก 4 ถูกไหมครับ ก็เลยรวมเป็นทั้งหมด 5 ปาร์ตี้ถูกไหมครับ ถ้ามองแบบนี้นะ มี AIA 1แล้วครับ AIA คือ 1 แน่ๆ 2 ก็คือมีอีก BlackRock นะครับ Wellington Management นะครับ Baillie Gifford แล้วก็ Capital Group รวมเป็นทั้งหมด 5 ก็มาออกแบบด้วยกันออกแบบร่วมกันนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้ลูกค้าของ AIA เนี่ยสามารถซื้อประกันควบการลงทุนหรือว่า Unit Link เนี่ยที่ทุนประกัน 15 ล้านบาทขึ้นไป ให้เอาง่ายๆว่าคือนอกจากจะได้ประกันแล้วทุน 15 ล้านบาทแล้ว เงินส่วนหนึ่งที่เหลือไปลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยจากเดิมที่อย่างเช่นอิสระ plus ก็เอาไปลงทุนในกองทุนรวมที่ ต้องบอกว่า AIA Invest Pro เป็นคนดูแล หรือลูกค้าจะเลือกแบบว่า portfolio ที่ตัวเอง ทำได้ อย่างที่บอกเขาครับว่าศักยภาพของกองทุนรวมเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แบบ 100%แบบ private fund แบบนี้แต่อันนี้ก็คือเอาง่ายๆว่าเราจะออกแบบมาเพื่อแบบสุด exclusive จริงๆ เพื่อลูกค้าโหตอนนี้ทุกคนรู้สึกว่าคุยพูดซะจนอยากซื้อแล้วนะครับตอนนี้ ทีนี้คำถามคือแล้วเราครับมีกองทุนยังไงบ้างนะครับเขาก็เลยออกแบบมาชื่อกองทั้งหมด 3 กองแบบนี้ครับ กองแรกครับฝั่งซ้ายมือสุดเลยครับ ตัวมี AMC AMC นะครับ ตัว A นะครับย่อมาจากคำว่า Global Aggressive Allocation Fund นะครับตัวนี้นะครับ ก็เอาง่ายๆเลยว่าตัวนี้เนี่ยคำว่า aggressive แปลว่าอะไรครับ เกรี้ยวกราด ถูกไหมครับเกรี้ยวกราดเป็นแนวแบบว่าโหแสดงว่าอย่างนี้ถ้าเราเห็นคำว่าได้ยินคำว่าเกรี้ยวกราดก็คือ คิดว่าความเสี่ยงสูงไหมครับ สูงเนาะนะครับ ตัวที่2ครับ moderate moderate แปลว่ากลางๆแปลว่าแบบ neutral นิดนึงนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ conventional conventional ก็คือแปลว่าอะไรครับ แปลว่า soft ๆน่ารักน่ารักคือไม่เสี่ยงสูงมากจนเกินไป ทีนี้จะมาดูครับว่าตัว A นะครับ Global Aggressive Allocation Fund เนี่ย เป็นกองความเสี่ยงสูงที่ลงทุนด้วยตราสารทุนเนี่ย 70ถึง100 นะครับ แล้วก็ตราสารหนี้0ถึง30 แล้วหลายคนถามว่าเอาแล้วอี70ถึง100 แล้วสรุปว่าคือ ถ้าลงทุนไป100นึงแล้วเนี่ยตราสารหนี้จะเท่าไหร่แล้วล่ะ ประมาณนี้ใช่ไหมครับ ก็คือเอาง่ายๆว่าเขาเปิดมาเลยว่าเขามีสิทธิ์ที่จะลงทุนตราสารทุนเนี่ย70ถึง100 นะบางนี้ปีนี้มันอาจจะประมาณ 70 ปีหน้าอาจจะประมาณ 75 75 25 ได้ หรืออาจจะประมาณสัก 80 20 ประมาณนี้ครับ ถูกไหมครับ อันต่อมาความเสี่ยงกลางก็คือตัว moderate เนี่ย ก็คือจะอยู่ที่ 40ถึง80เนี่ยเป็นในส่วนของเป็นตราสารทุน ตราสารหนี้ 20ถึง60 นะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ conventional นะครับ ความเสี่ยงต่ำเนี่ยนะครับ ก็ 10ถึง5ตราสารทุน 10ถึง50 เอง แล้วก็ตราสารหนี้ก็คือ 50ถึง90 พอถึงณจุดนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยแล้วตราสารทุนคืออะไรตราสารหนี้คืออะไรนะครับ ตราสารทุนก็คือ เป็นหุ้นถูกไหมครับตราสารหนี้คือก็อย่างที่บอกว่าคือเป็นความเสี่ยงต่ำจริงๆนะครับ ดังนั้นคือวันนี้ถ้าลูกค้านะครับชอบในส่วนของแบบโหอยากจะลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนสูงๆก็ต้องเป็นตัว aggressive ถูกไหมครับแต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยอยาก safe มากๆ ไม่อยากจะแบบลงทุนแบบเสี่ยงอะไรมากๆ ก็ต้องเป็นตัว moderate นะครับแต่ถ้าลูกค้ารู้สึกว่าลูกค้าเป็นผู้สูงอายุแล้ว แล้วรู้สึกว่าฉันรับความเสี่ยงได้ต่ำมากๆ ก็ต้องเป็นตัวอะไรครับ conventional ถูกไหมครับมีหมด 3 กองนี้ ซึ่ง 3 กองนี้ต้องบอกว่า ทุกบลจนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ดูกันไป 4 บลจเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ทุกบลจเนี่ยครับก็คือร่วมดำเนินงานได้ แต่เพียงแค่ว่าดำเนินการใน part ที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับประมาณนี้ทุกคนพอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ด้วยความที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยลูกค้าที่จะทำแบบนี้ได้เนี่ยการที่จะให้บลจ4บลจเนี่ยดูแลเงินให้เราเนี่ยเขาก็ต้องเป็นคนที่มีสินทรัพย์สูงพอสมควรถูกไหมครับดังนั้นเราจึงตั้งกฎเกณฑ์มาเลยว่า ลูกค้าที่สามารถซื้อประกันแบบนี้ได้ จะต้องซื้อทุนประกันเริ่มต้นที่ 15 ล้านบาทนะครับ อันนี้พูดแบบกระชับเข้าใจเลยนะครับ 15 ล้านบาท ทีนี้นนท์เองก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแล้ว sales idea ไหนที่รู้สึกว่าฟังแล้ว get ฟังแล้วใช่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนการเงินระยะยาวแบบนี้นะครับ นนท์ก็เลยคิดว่า แบบนี้เป็นสิ่งที่นนท์เอาไว้วางแผนการเงินให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นการเกษียณหรือแม้กระทั่งว่าการวางแผนการศึกษาของบุตรด้วยนะครับ อันนี้จะยกตัวอย่างให้ฟังแบบนี้เนาะ ทีนี้เนี่ย อันดับแรกนะครับนนท์จะวางแผนการเงินของ Infinite Wealth เนี่ยสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือในเรื่องของการส่งมอบมรดกถูกไหมครับอันที่สองคือในเรื่องของการที่ทำเป็น retirement ซึ่ง Infinite Wealth เนี่ยเขามีให้เราเลือกสอง segment นี้ถูกไหมครับ ถ้าเราเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราอาจจะได้ลองกรอกในส่วนของ Infinite Wealth ดูเพิ่มเติมนะครับ ที่เขาบอกว่าเขาจะให้เราเลือกเลยครับว่าเราต้องการจะซื้อ Infinite Wealth เนี่ย ในมุมของแบบไหนนะครับ อันแรกก็คือจะเป็นแบบ Legacy Legacy คืออะไรครับ Legacy คือซื้อเพื่อเป็นมรดก อันที่สองคือซื้อแบบอะไรครับแบบ retirement ก็คือแบบเกษียณนะครับ ทีนี้เนี่ยพอซื้อแบบเกษียณเนี่ยนะครับให้ลองทายดูครับว่าระหว่างซื้อแบบ Legacy กับซื้อแบบเกษียณเบี้ยประกันนะครับด้วยทุน 15 ล้านบาทเท่ากันอันไหนแพงกว่ากันครับ retirement ต้องแพงกว่าแน่นอน เพราะว่าเขาต้องมีการถอนเงินให้เราในอนาคตนะครับ เป็นทุกปีทุกปีให้เราแบบแน่ๆเนี่ยนะครับแบบที่เราคีย์ไว้เนี่ยนะครับ คือคิดดูว่าคือเขาต้องให้เราให้เงินเราแบบนั้นนะครับ ดังนั้นคือ การจ่ายค่าเบี้ยก็คือต้องแพงกว่า และสำคัญสุดอีกหนึ่งเรื่องที่เมื่อกี้นนท์ลืมแจ้งไปนะครับ การเลือกกองทุนนะครับ ไม่ว่าเป็น aggressive นะครับ moderate หรือ conventional นะครับ ค่าเบี้ยแตกต่างกัน ถ้า aggressive เนี่ยคือถูกที่สุดแล้วครับ หมายความว่าสมมติอย่างเช่นว่าทุน 15 ล้านบาทเหมือนกัน ซื้อทุน 15 ล้านบาท เป็นแผน Legacy แล้วปรากฏว่าคือเราเลือกแผนการลงทุนนะครับ ก็คือมีทั้งหมด 3 กองนี้ให้เราเลือกตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมครับว่าเอาเสี่ยงสูงเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำเสี่ยงสูงค่าเบี้ยสูงที่สุด เสี่ยงต่ำค่าเบี้ยแพงที่สุด นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยอาจจะฟังไปก่อนแล้วก็เราไปกดคีย์เล่นๆได้นะครับ ทีนี้เสร็จปุ๊บนะครับ พอนนเองนนก็เห็นภาพแล้วว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยแบบประกันแบบนี้มันเหมาะมากๆเลยในการวางแผนส่งมอบมรดกและนะครับและวางแผนเกษียณทีนี้ไอ้คำว่าส่งมอบมรดกแล้วส่งมอบมรดกเรื่องอะไรล่ะ ส่วนมากแล้วครับพ่อแม่ครับที่มีลูกเขาจะมักจะส่งมอบมรดกในด้านไหนครับด้านการศึกษาบุตรถูกไหมครับนนท์ก็เลยขออนุญาตเอาไอเดียนี้มาแชร์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นเรื่องนี้อันนี้คือเป็นเรื่องจริงที่ไปนำเสนอมาแล้วเมื่อไม่นานมานี้นะครับแล้วก็ลูกค้าก็ get ลูกค้าก็เข้าใจนะครับเขาบอกว่านนท์ก็ได้วางแผนเกษียณก็คืออย่างโทษทีครับวางแผนการเงินด้านการศึกษาของบุตรนะครับซึ่งตอนนี้นะครับในเคสนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นเคสนี้เลยว่าคุณพ่ออายุ51ปีคุณแม่อายุ45ปี ลูกอายุ6ขวบ สรุปคือบ้านเนี้ยคุณพ่อคุณแม่มีลูกตอนแก่ถูกไหม มีลูกคนเดียวด้วยนะครับแล้วตอนนี้คือลูกเรียนโรงเรียนนานาชาติที่แพงมากอาจจะไม่ได้แพงแบบสุดๆแต่ก็คือราคาสูงพอสมควรนะครับทีนี้นะครับย้ำนะครับแม่45พ่อ51ตอนนี้ลูกอายุ6ขวบนะครับทีนี้เนี่ยการเริ่มต้นวางแผนการเงินในเรื่องของการศึกษาเนี่ยอันดับแรกคือเขาก็ต้องกำหนดเป้าหมายก่อนว่าจะให้ลูกเรียนเพื่ออะไรถูกไหมครับประเมินค่าใช้จ่ายวางแผนการลงทุนแล้วก็จัดการความเสี่ยงอันนี้คือ FINNOMENA บอกเลยนะครับว่าอันดับแรกเป้าหมายเนี่ยต้องดูว่าเฮ้ยจะเป้าหมายของพ่อแม่เนี่ยส่งลูกเรียนทั้งหมดต่างๆเหล่านี้คือยังไงบ้างเรียนเพื่ออะไร เรียนเพื่อพัฒนาตัวเองเรียนเพื่ออยู่ในสังคมนะครับหรือขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะครับ ก็ต้องมาดูแล้วว่าเฮ้ยเราไอ้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่จะต้องเรียนเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยประมาณกี่บาท ประมาณกี่บาทครับแล้วต้องรวมเงินเฟ้อเข้าไปด้วยนะครับอันต่อมาวางแผนการลงทุนครับว่าเฮ้ยเนี่ยต้องเรียนแบบนี้เนี่ยเราต้องมีเงินเท่าไหร่แล้วต้องลงทุนยังไงบ้างและท้ายสุดสำคัญที่สุดซึ่งเรื่องนี้เราสามารถพูดกับลูกค้าเราได้เลยครับว่า จริงเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่เนี่ยลูกได้เรียนแบบนี้แน่นอนถูกไหมครับแต่ ถ้าหากว่าผู้ปกครองเนี่ยตัวหนังสือสีขาวๆแล้วตรงนี้ที่เขาเขียนว่าในกรณีที่ผู้ปกครองเสียชีวิต คิดว่าลูกจะได้เรียนแบบนี้ไหมครับก็ถามเขาเลยอาจจะได้เรียนแบบโรงเรียนที่ตอบลงมาถูกไหมครับ ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่นนท์แจ้งไปนะครับ แม่อายุ45พ่ออายุ51นะครับ ทั้งพ่อและแม่มีรายได้ทั้งคู่ค่าเทอมลูกเป็นค่าเทอมที่มาจากการที่พ่อครึ่งหนึ่งแม่ครึ่งหนึ่ง แม่ไม่ได้เป็นแม่บ้าน แม่รายได้ต่อปีประมาณ5ล้านพ่อรายได้ต่อปีประมาณ5ล้านเท่าๆกันเลยเราสองคนเอาเงินมาแชร์กันแล้วก็คืออะไรครับแล้วก็คือเป็นในส่วนของ ค่าเทอมลูก อ่ะทีนี้พอมาดูค่าเทอมลูกบ้างครับ ค่าเทอมลูกเนี่ย เวลาวิธีการทำต้องทำให้ละเอียดแบบนี้เลยนะครับว่า ค่าธรรมเนียมการศึกษาและค่าเล่าเรียนเนี่ย อันดับแรกต้องดูก่อนว่าบิดาเนี่ยอายุเท่าไหร่ 51 มารดาอายุเท่าไหร่ 45 อายุบุตรเท่าไหร่ 6 ขวบ ตอนนี้อยู่ชั้นปอะไรป.1 ค่าเทอมตอนนี้เท่าไหร่นะครับ 473,500
พี่จ๋าโอ๊ตฝากเสียบด้วยได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเสียบแป๊บนึงได้ไหมเสียบอันเนี้ย
3,390 บาท บวก inflation อีก 6%ด้วยนะครับ
ฝากวางด้วย
6%นี่คือเราต้องคิด future value ด้วยนะครับ ทุกคนพอเข้าใจ future value แล้วใช่ไหมครับว่าเราต้องทำยังไงเนาะเสร็จปุ๊บ ก็ทำมาเรื่อยๆครับ จนถึงจบปริญญาโทเนี่ยขออนุญาตไปแบบรวดเร็วนะครับ จนถึงจบปริญญาโทเนี่ย ถ้าไม่รวม inflation เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 11.7 ล้าน แต่ถ้ารวม inflation มาแล้วจะอยู่ที่ 22.15 ต่างกันประมาณเกือบ 1 เท่าตัวถูกไหมครับทุกคน วันนี้เนี่ยพ่อแม่เขารู้แล้วว่าโอ้ยจริงๆเนี่ยถ้าให้ลูกเรียนจบป.โทแบบที่ตัวเองอยากได้จริงๆเนี่ยต้องใช้เงินรวมเงินเฟ้อแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าล้าน
อ๋อเดี๋ยวยืมพี่ต่าย
question mark ตอบมาทันทีครับ ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งตายไปก่อน คิดว่าอีกคนหนึ่งลำบากไหมครับ ทุกคนลองตอบดูก็ได้นะครับลำบากไหมครับลำบากถูกไหมเช่น พ่อตายก่อนแม่ยังอยู่ แม่ยังอยู่ พ่อตายก่อนหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ใครตายก่อนคนใดคนหนึ่งเนี่ยคือรู้สึกว่าเฮ้ยเอาจริงๆคือมีความลำบากทันทีเลยนะ นนท์ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยทั้งพ่อและแม่ควรจะต้องมี plan ที่ดีทั้งคู่และเนี่ยคือนนท์ก็คิดมาแล้วว่าplan ที่มันน่าจะเหมาะสมก็คือนนท์ก็เลยวางแผนด้วยเป็น Infinite Wealth อ่ะมาดูคุณของคุณแม่ก่อนละกันครับของคุณแม่เนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างแผนไทม์ไลน์เนาะก็นำเสนอด้วยแบบการInfinite Wealth Prestige อันดับแรกคือเป็นแบบ Legacy ก่อนง่ายๆว่า คุณแม่เนี่ยนะครับอายุ 45 ปี ถูกไหมครับ เก็บเงินปีละ 321,000 บาทอุ้ยฟังดูเก็บเงิน ฟังดูมันคือการจ่ายไหมครับ มันไม่ได้เป็นการจ่ายนะ แต่มันคือการอะไรครับ เก็บเงิน เก็บเงินปีละ 320,000นะครับ ด้วยอัตราผลตอบแทนที่ 5%เลย แล้วก็อันนี้คือเลือกเป็นแบบ aggressive นะครับ ไม่ได้เลือกเป็นแบบmoderate หรือ conventional เป็นแบบ aggressive นะครับ จ่ายค่าเบี้ยอยู่ที่ปีละ 320,000เนี่ย คูณ 15 ปีครับ จ่ายไปครับ 15 ปีเข้าไป ก็เป็นเงินประมาณ 4,815,000 บาท ทั้งหมด 15 ปี ตั้งแต่อายุ 45 จนถึงอายุ 59 ปี แล้วหยุดจ่ายค่าเบี้ย คุณแม่เกษียณพอดีตอนอายุ 60 โอเค ทุกลูกค้าก็รู้สึกว่าอะไรครับ เออเขาจ่าย 15 ปี เพราะอะไรครับ เพราะว่าคือเราไม่ให้เขาจ่ายสั้นเกินไป ให้เขาจ่ายแบบคล้ายๆกับว่า DCA แต่ละปี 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 ซึ่งในแต่ละปีก็ให้ DCA เป็นรายเดือนด้วยนะครับ โห ทุกคนลองนึกภาพดูนะครับว่ารายปียังต้องมา DCA เป็นรายเดือน แล้วแถมการชำระค่าเบี้ยยังชำระค่าเบี้ยตั้ง 15 ปี คือเอาง่ายๆคือโอกาสขาดทุนมันต่ำมากจริงๆ และโอกาสที่มันจะได้ผลตอบแทนแบบนี้มันเป็นไปได้สูงมาก ทุกคนลองมานั่งนึกภาพทุกคนมีลูกนะ ทุกคนลอง imagine ดูว่าเราวันนี้เรามีลูกเราอายุ 45 ปีลูก 6 ขวบ ตอนนั้นเนี่ยเราอายุ 64 ปี เราจ่ายค่าเบี้ยไปประมาณ 5 ล้าน แต่เราอายุ 64 ปีเนี่ยเรามีเงินประมาณ 7 ล้าน คำถามคือสมมติว่าไอ้เงิน 7 ล้านตรงนี้เนี่ย ถ้าลูกโตแล้วอะครับในวันถึงวันนั้นวันที่เขาแบบ เขามีชีวิตถึงอายุ 64 ปี ก็คืออีก 20 ปีข้างหน้า ตอนนั้นลูกอายุประมาณ 26 27 ปีแล้วจบปริญญาโทมาแล้วอะเงินก้อนนี้มันอาจจะถูกส่งต่อกลับมาให้กับตัวเองเป็นเงิน retire ได้ไหมครับทุกคน ได้ แต่ในขณะเดียวกันนะระหว่างนี้เนี่ยคือนนท์ก็ขายไอเดียที่ว่าวันนี้สมมติว่าถ้าเราไม่ถึงอายุ 64 ปี แต่ 15 ปีแรกเราดันเสียชีวิตไปเนี่ยเงิน 15 ล้านบาทจะส่งต่อให้กับการศึกษาลูกทันที ถูกไหมครับ หรือแม้กระทั่งว่าในอนาคตเนี่ยโหแบบถึงอายุ 98 ปีเนี่ยเขามี NAV อยู่ที่ 24 ล้าน นะครับก็ยังได้นะครับแบบนี้อันนี้คืออันที่ 1 เป็นแบบ Legacy แต่ถ้าเป็น Retirement นะครับ Retirement ก็คือการที่เรา เซตไว้เลยว่าในอนาคตเราอยากจะได้เงินกลับคืนมาเท่าไหร่ถูกไหมครับนนท์ก็เลยเซตไว้ว่าให้เขาเนี่ยได้เงินเกษียณปีละ 600,000 บาทนะครับ 600,000 บาทคิดไว้ก่อนค่าเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 780,000 นะครับ 780,000 นี้นะครับ แล้วก็ NAV 5% ต่อปีเนี่ยค่าเบี้ยรวม 15 ปีก็เป็นเงินทั้งหมด 11 ล้านอ่ะพูดว่า 12 ล้านเลยดีกว่าครับ 12 ล้านตรงนี้ใช่ไหมครับก็คือจ่ายค่าเบี้ย 15 ปีเท่าๆกันแบบนี้เนี่ย ลูกค้าก็ get มุมนี้อีกเหมือนกันว่าจ่ายค่าเบี้ยสูงกว่า แต่ตอนอายุนะครับได้เงินเนี่ยนนลองทำแผนให้เขาดูนะครับตั้งแต่อายุ 60 ถึง 84 ปีเนี่ยนะครับได้เงินคืนทุกปีปีละ 600,000 บาทที่เป็นเงินเกษียณ 600,000 บาทคูณ 25 ปีเป็นเงินทั้งหมด 15 ล้านณอายุ 84 ปีนะครับตอนนั้นคือเอาง่ายๆว่าเขาซื้อประกันสุขภาพไปแล้วด้วยนะครับพอตอนอายุ 84 ปีเนี่ยโหหลังจากเกษียณเนี่ยและหลังจาก 85 เนี่ยก็อาจจะไม่ได้คุ้มครองในเรื่องของสุขภาพแล้วใช่ไหมครับเขายังเหลือเงินนะครับที่จะเอามาในการที่ดูแลตัวเองจนถึงวันที่เขาแบบหมดลมหายใจเนี่ยอีก 19 ล้าน สรุปแล้วสมมติถ้าเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยนะครับเขาจะมีเงิน 15 ล้านบาทบวก 19 ล้านเขาจะได้เงินทั้งหมดประมาณ 34 ล้านบาทถูกไหมครับแต่จ่ายเงินเพียงแค่ 12 ล้าน ลูกค้าก็ get อีกเหมือนกันลูกค้าเลยว่าพี่จะทำแผนไหนดีนะฮะลูกค้าก็ตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ อันนี้แบบว่า Legacy ก็ดี Retirement ก็ได้นะครับครับแต่พวกเราอยากให้ลูกค้าทำแบบไหนครับระหว่าง Legacy กับ Retirement ครับ เพราะอะไร Legacy อุ้ยทำไมเป็นคนดีจังเลยครับบอกว่า Legacy ค่ะทำไมเราอยากให้ลูกค้าทำ Retirement ล่ะถูกไหมครับ อันนี้คือของคุณแม่นะครับทีนี้ไปดูของคุณพ่อบ้างนะครับผู้ชายอายุ 51 ปีด้วยทุกอย่างเหมือนกันคอนเซ็ปต์เหมือนกันเลยของคุณพ่อจ่ายค่าเบี้ย 10 ปีของคุณแม่จ่ายค่าเบี้ย 15 เพราะทุกทั้งสองท่านเนี่ยเกษียณตอนอายุ 60 หมดเลยเราก็เลยอยากให้ลูกค้าเนี่ยชำระค่าเบี้ยแบบตามที่ตัวเองเกษียณคุณพ่อ 10 ปีเนี่ยก็จ่ายค่าเบี้ยอยู่ที่ 667,500 บาทนะครับ คอนเซ็ปต์เหมือนกับคุณแม่เลยนะครับคอนเซ็ปต์เหมือนกันเปี๊ยบเลย แต่จ่ายสูงกว่านิดนึงเพราะอายุมากกว่าด้วยเป็นผู้ชาย 1 เป็นเพศชาย 2 อายุมากกว่า 3 ระยะเวลาการชำระเบี้ยสั้นกว่า 3 ปัจจัยนี้จึงทำให้ของคุณพ่อเนี่ยแพงกว่าประมาณ 1 เท่าตัวถูกไหมครับแล้วก็ แต่ถ้าเป็นแบบ retirement นะครับ ก็จ่ายคอนเซ็ปต์เดียวกับของคุณแม่เมื่อกี้เลยนะครับ จ่ายอยู่ที่ปีละ 1,167,000 บาท คูณ 10 ปีเท่ากับ10 เกือบ 12 ล้านเหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้เงินเกษียณมาทั้งหมด 26 ปีเนี่ยตั้งแต่อายุ 65 ถึง 90 เนี่ยนะครับ ก็ 15 ล้านบาทไปแล้ว แล้วก็ก้อนสุดท้ายอีก 17 ล้าน ก็รวมๆแล้วคือประมาณ 30 กว่าล้านเหมือนกัน แต่จ่ายค่าเบี้ยทั้งหมดเพียงแค่ 11 ล้าน ถ้าลูกค้าต้องการจะทำบอกน้องนนท์คิดว่าน้องนนท์จะต้องให้พี่ทำแผนไหนดีครับ ระหว่าง 660,000 แล้วก็ 1.1 ล้านทำแผนไหนดีครับทุกคน วิ1.6 1.6โอเค 1.16อะครับมีหลายๆคนบอกว่าชอบแผน retirement บางคนบอกว่าเฮ้ยฉันชอบแผน legacy เนาะแต่ความเป็นจริงสมมติวันนี้ถ้าลูกค้าต้องรูดบัตรวันนี้เลย เอาแผนไหนดีครับคุณ แผน retirement น่าจะ work สำหรับพวกเราที่สุดในตอนนี้เนาะ ทุกคนบอกว่าอุ้ยน่าจะโอเคเลยนะครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่เราขอเป็นแผน retirement ไว้ก่อนเพราะว่าเพื่อนะครับคุณภาพที่ดีขึ้นของลูกค้าในอนาคต โอ้น้องบอกว่าใช่เลยครับพี่ไม่เกี่ยวกับผมแต่อย่างใดประมาณนี้นะครับเนี่ยครับก็อันนี้ก็คือการใช้แบบ Infinite Wealth แต่ความจริงคือมันแผน Product Feature มันก็อาจจะเยอะกว่านี้มากๆ แต่ว่าพี่นนท์ก็ลองทำมาให้ดูครับว่าเป็น plan แบบนี้เนี่ยจะมีลักษณะแบบนี้นะครับพี่เซฟครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวพวกเราครับ ไวไหมครับตอนนี้ ไม่เพราะตอนนี้คือเราเห็นสายตาทุกคนประมาณว่า ได้โปรดเธอ ช่วยกันพี่นนท์ช่วยทุกคนแล้วนะครับในตอนนี้นะครับ ก็เรามาอย่างรวดเร็วแล้วก็จบอย่างรวดเร็วนะครับภายในครึ่งชั่วโมงขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ แน่นอนครับ คุณจะได้ถามพี่อนนท์อีกแน่ในวันพรุ่งนี้ ถ้าคุณไม่ถามเขาถามคุณแน่ใน session present ครับ ก่อนเราจะจบกันยังไม่ได้จบดีนะฮะ